สวัสดีครับผม .a
ผม .b
นะครับเราสองคนมาจาก .a สอง Shop Thai นะครับผมวันนี้เราจะมาแจก
สวัสดีสองจับ ไทยครับ
Cyril of the Syrmeleon
อ่ะ ตามที่เคยบอกไว้
นะเป็นใช่เป็นเป็น courier นะที่เป็นกิ้งก่าสามารถเปลี่ยนสีได้ขึ้นอยู่กับว่าอยู่อยู่ฝั่งไหนเราอยู่
อืม อ๋อ
Radiant หรือว่าอยู่ Dire
อ๋อ ก็มีคนไลค์
นะครับผม
สี่ร้อยสี่สิบสี่ คน คนแชร์สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด
ใช่
นะครับผม
ใช่ครับผมก็เป็นเราก็จะสุ่มจากนี้แหละ
ใช่ใช่
นะของคนไลค์คนแชร์คนนี้แหละกติกาง่ายมากก็คือคุณไลค์คุณแชร์นั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มชื่อแล้วก็แจก
ครับ อ่ะ โอเคไปดูหน้าตามันดีกว่าครับผม
แค่นั้นเอง นะครับผมก็ตัว Cyril the Syrmeleon นะครับก็จะเป็น courier กิ้งก่านะครับมีความหายากระดับ rare นะแต่เป็นคิกเป็นคือความหายากระดับ
อืม
rare เนี่ยถือว่าหายากมากนะเพราะว่า courier ที่เป็นหาความหายากระดับ rare นี่น้อยมาก
น้อย
ส่วนใหญ่จะเป็นที่ mythical
มิ mythical ใช่ครับ
เป็นเรื่องตลกนะความหายากน้อยแต่ว่าหายาก
ครับ เออ
นะ Cyril the Syrmeleon ก็เปลี่ยนสีได้ประมาณนี้
ใช่
เนาะ
อ่ะ เราทำรีวิวไว้ด้วยนะครับ
ใช่เราทำรีวิวด้วยครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากดูเป็นวิดีโอเต็มๆนะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่channel
อืม
ของเรา
อ่า ใช่
แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ค่อยโฆษณา channel นี้เท่าไหร่เพราะว่า
ใช่
เพราะว่าเรายังไม่ได้มีวิดีโอเยอะมากนะเราก็
อืมใช่ครับผม
แอบแอบทำเหมือนแอบทำนะ
ใช่ใช่อ่ะ
เนี่ยประมาณนี้
อันนี้เป็นฝั่ง Radiant
ใช่อันนี้คือในเกมให้ดูเลยจะเป็นประมาณนี้นะฝั่ง Radiant
ตัวสีขาว อืม ครับผม
นี่เดินก็จะเป็นประมาณนี้
อืม
กระโดดกระโดดเนาะ
มาดูฝั่งได้
ฝั่ง Dire ก็นี่นะครับผมก็จะเป็นเหมือนเหมือนฝั่ง
ก็ประมาณนี้ครับ
Radiant แหละแต่มันเหมือนโดนถลกหนังออกอ่ะ
ใช่ แล้วก็กระเป๋าอะไรก็เปลี่ยนนิดหน่อยครับผม
ใช่ครับผมเดี๋ยวให้มันดูตอนเดินอ่าเดินเสร็จแล้วนี่ประมาณนี้นะ
อืม ประมาณนี้ครับผม
โอเค
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เดี๋ยวเราไปแจกกันเลยแล้วกัน
แจกกันเลยดีกว่า
นะก็สำหรับตัวนี้เราก็จะสุ่มอันนี้คือรายชื่อผู้ผู้ที่ร่วมสนุกกับเราเนาะเต็มไปหมดเลยเนี่ยเราก็จะสุ่มขึ้นมาสามคนเป็นตัวสำรองสองคนเป็นตัวจริงหนึ่งคน
จาก ใช่ครับผม เหมือนเดิมเลย
ใช่เหมือนเดิมที่เราเคยทำกันมานะครับผม
โอเค โอเค
เดี๋ยวเราจะไปสุ่มกัน
อ่ะสลับ
All
โอเค
ซะหน่อยครับ
เราสลับกันทีหนึ่งนะ
อ่า อ่า ดูหน้าตัวเองไว้ แล้วก็เริ่มกันเลย
นะครับผมแล้วก็เริ่มกันเลยอันนี้เป็นตัวสำรองอันดับหนึ่ง
Prepare for battle.
อืม ใช่
เฮ้ยอันดับสอง
อันดับสองก่อนนะครับ
ใช่ตัวสำรองอันดับสอง
The battle begins.
ก็ กติกาเหมือนเดิม สองวัน
อ๋อใช่ใช่กติกาเหมือนเดิมก็คือคุณมีเวลาสองวันนะครับผมสำหรับตัวจริง
อืม
ก็ก็คือพูดง่ายๆวันนี้วันพุธคุณมีเวลาก่อนถึงวันเสาร์เนี่ย
อืม
ก็คือพฤหัสศุกร์เนี่ยคุณรายงานตัวมาก่อนเลย
อ๋อครับ
ว่าคุณได้แชร์เอาไว้แล้วก็เราก็จะเก็บไว้ให้เลยทีนี้คุณก็ไม่ต้องอะไรแล้วคุณมาเอาเมื่อไหร่ก็ได้
อืม อ๋อ แล้วถ้าไม่รายงานตัวล่ะ ขี้เกียจละ
ก็จะให้ให้ตัวสำรองอันดับหนึ่งไป
อ๋อ
ถ้าตัวสำรองอันดับหนึ่งก็ไม่มาตัวจริงก็ไม่มาอันดับสองก็จะได้ไปนะครับผม
ให้อันดับสองไป ใช่ครับผม
ส่วนใหญ่หลุดหลุดไม่เคยเกินอันดับสองนะครับผม
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ตัวสำรองจะมาเร็วกว่าตัวจริง
<laughs> ใช่ใช่
อ่าตัวสำรองอันดับหนึ่งมาแล้ว
มาแล้วครับ
อันนี้เป็นตัวสำรองอันดับหนึ่งของเรานะครับผม
ใคร ดูเขาดีกว่า
You are victorious.
อืมเฟรมครับผม
น้องเฟรมนะครับเฟรมบัญญวัฒน์นะครับผมก็เป็นตัวสำรองอันดับสอง
ใช่
น้องก็มารายงานตัวไว้ก่อนแล้วกันถ้าตัวจริงตัวสำรองอันดับหนึ่งไม่มาคุณก็เอาไปเลยเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อเลยแล้วกันจะไม่เสียเวลา
อืม
Prepare for battle.
โอเค ตอนนี้เรามีเทศกาลลดราคาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเราก็เลยรีบมาอัดวิดีโอเนี่ยครับผมเพราะว่า
The battle begins.
อ่ะเดี๋ยวจะไปขายของต่อเออ
เราไปขายของต่อครับ หลายคนรอเราอยู่นะครับ ตอนนี้สี่ห้าคน
ใช่ อาจจะช้านิดนึงนะครับช่วงนี้
ทีมงานแจ้งมาใช่ครับผม
ครับผม
รออยู่สี่ห้าคน
ใช่กิจกรรมมันเยอะนะครับ ก็สินค้าลดราคาประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบห้าอะไรใช่ไหม
ก็คือมีถ้าเป็นพวกเซตเนี่ยจะเจ็ดสิบห้าถ้าเป็นพวก
อืม
เคอเรียหวานอะไรพวกนี้จะประมาณห้าสิบไม่เคอเรียเจ็ดสิบห้าเหมือนกัน
อืมอืม อืม
มีพวกหวานหา skin ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ
นี่ตัวแบบน้องอันดับ
หนึ่ง
หลายคนนี่คุณนะ
อืม
เห็นกี่ทีคุณทุกทีอ่ะแต่ละคน
You are victorious.
คุณณัฐวัฒน์โอมนะครับผมก็ ส่งหลักฐานการแชร์ไว้มาให้กับเรา
อืม
นะแล้วก็ไปตรงเราอันดับหนึ่งนะรีบแจ้งมาก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราต่อเลยแล้วกัน
ครับผม โอเค อ่ะ
คนที่เป็นตัวจริงของเรานะครับผม
อ่ะมาดูกันเลยดีกว่า
เตรียมตัวรู้กันเลยครับผม
Prepare for battle.
ก็
The battle begins.
หลังจากนี้เราจะมีแจกอีกหรือเปล่าครับ
มีครับคือเราเราจะจัดแจกไปเรื่อยๆเราก็จะแจกทั้งสองอย่างก็คือ
อืม
คนซื้อกับเราก็ต้องได้อย่างหนึ่ง
คนที่ซื้อกับเรา เออคนที่
คนที่ไม่ซื้อก็ร่วมสนุกขำๆได้
เออ ได้ได้ครับ
เนาะ
ก็เดี๋ยว ติดตามชมท้ายวิดีโอว่าเราจะแจกอะไร
ใช่แต่คนซื้อนี่ก็มาสนุกได้นะไม่ใช่คนซื้อมาลงกับเราไม่ได้นะ
ใช่ใช่ได้เหมือนกัน
ก็เหมือนได้สองเด้งเนาะ
ใช่ครับ
ซื้อก็ได้ลุ้นตรงนี้ด้วยแล้วก็ได้ลุ้นอีกที่หนึ่งด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังอีกที
ได้ลุ้น ใช่
ตัวจริงมาละ
โอ้โหน่ากลัวมากครับ
อืม
คล้ายๆแน็กเลยนะครับเนี่ย
<laughs> น่ากลัว จัง
You are victorious.
คุณ
อาคาราวิน
อัครวินนะครับผมสุ สุชัย
ผู้ใช้ชีวิต
สุชัยชิตนะครับ
อ่า
ก็สำหรับคุณอัครวินสุชัยชิตนะครับก็สามารถมารายงานตัวพร้อมกับส่งหลักฐานการแชร์มาให้กับเรานะส่งมาทางข้อความบนเฟซก็ได้หรือว่าส่งมาไปโพสต์บนวอลของเราก็ได้นะ
อ่า อืมครับผม
นะครับผมอันนี้คุณอัคร
อาคาราวินครับผม
วินสุชัยชิตนะก็ตัวสำรองอันดับหนึ่งเอ้ยเป็นตัวจริงไม่ใช่ตัวสำรองอันดับหนึ่ง
ตัวจริงแล้วเออตัวจริงแล้ว
นะครับผมก็สามารถดูหลักฐานแล้วก็มารับไปได้เลย
<clears throat> ครับผม
เนาะ แต่ก่อนจะจากไปสำหรับคนที่ผิดหวังหลายคนนะครับผมเราก็
อ่า มีครั้งต่อไป
มีครั้งต่อไปก็คือครั้งต่อไปเราจะแจกชักบาร์ครับ
ทำไมอะครับ
คือตอนแรกเราจะแจกกระต่ายไงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
อืม
คืออยากแจกกระต่ายแต่ตอนนี้พอมาดูจากการยอดขายแล้วเนี่ยเราสังเกตว่าชักบาร์เนี่ยขายดีมาก
อืมอืม ใช่ เออมีแสดงว่ามีคนอยากได้เยอะ
เป็นเคอเรียที่ขายดีมาก ใช่แอดมินก็อยากได้เหมือนกันผมก็อยากได้เหมือนกันผมจะซื้อแล้วเนี่ย
เออ ครับ อืม
นะ สำหรับชักบาร์นะครับก็จะเป็นเคอเรียของโปรเฟตเนาะ
เออ
ออกแบบโดย
ออกแบบมา
ไซบอร์กแมท
อืมอืม
จำไปดูชื่อใหม่ละชื่อไซบอร์กแมทนะเป็นเป็นนั่นแหละเป็นกูรูด้านหนึ่งของ
ครับ
.A นะ
อืม
เป็นผู้คร่ำหวอดด้านการออกแบบดีไซน์พวกดีไซเนอร์
อืมครับผม
นะครับผมก็ชักบาร์ คือไซบอร์กแมทเนี่ยเขาจะชอบไอ้พวกใส่แว่นกันแดดอะแล้วก็โปรเฟก
<chuckles> อ๋อ
นะ ชักบักน่ารักครับน่ารักเป็นเหมือนกับหมา
เอ้ยตอนตอนบินมันใส่แว่นใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้
ใช่ใช่ตอนบินมันใส่แว่นนะครับผม
อ๋อเพิ่งเห็น เจ๋งเจ๋ง
ตอนบินมันใส่แว่น
ครับผม
คือเพิ่มความเอ๋อนะครับ สำหรับชักบาร์กแต่น่ารักครับน่ารัก
ครับ ใช่ใช่
เห็นว่าชักบาร์กเนี่ยกำลังทำหัด skin ด้วยนะไซบอร์กแมทกำลังพัฒนาหัด skin ที่เป็นของชักบาร์กอยู่
อ๋อ
ไม่รู้จะขายเมื่อไหร่นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเข้าแล้วก็ได้
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
ครับผม ก็
ก็ชักบาร์กจะเป็นตัวแจกตัวต่อไปเนาะแต่เราขอพูดถึงเทศกาลวัติวัฒน์หน่อยที่ลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
สำหรับหลายคนที่ยังไม่รู้
ว่าจะซื้ออะไรดี
ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้ววัติวัฒน์ลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่เราลดเองนะ คือเราลดตาม
ครับ
.a สอง shop เอ้ย .a สอง
ใช่ครับ
store
ครับ
นะเราลดตามเขา เขาลดเราก็ลดตามนะเพื่อให้มันเหมือนกับเท่าเทียมกันนะเนาะเขาลดเราก็ต้องลดด้วย
ใช่ อ่ะลดให้ ใช่ใช่
ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็มีไปถึงวันที่สี่มกราเลย
อืม
ปีหน้าเลยนะครับ ไม่ต้องรีบมาก เห็นหลายคนเนี่ยผมบอกไม่ต้องรีบมากเนี่ยหืม
ใช่ อืม
จัดเต็มทุกคนนะครับ
มาจัดเต็มกันเลย
นะครับมีเวลานานครับผมก็
โอเค
ไม่ต้องรีบมากก็ได้ค่อยๆซื้อไปนะครับมีสินค้าลดถึงสองร้อยสามสิบเจ็ดชิ้น
ใช่ อืม อ่าแล้วก็
มีตั้งแต่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบ เอ้ย เจ็ดสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ใช่
นะครับผมส่วนใหญ่ก็ลดกันแบบคุ้มอ่ะ
อืมอืมคุ้มอยู่แล้วแหม
นะ โอเคสำหรับใครที่ไม่รู้จะซื้ออะไรใน ฟอร์ตี้วัน นะครับ เพราะว่ามันลดตั้งสองร้อยสามสิบกว่าชิ้นนะครับผมเราก็มีวิดีโอ
อ่า
นะครับให้คุณไปดูได้นะครับ
อืม
จริงๆวิดีโอเนี่ยดูได้จากโพสต์นี้เลยนะมันจะมีวิดีโออยู่ก็คืออันนี้
อ่าใช่ครับ
เอ้ยไม่ใช่วิดีโอนี่มันจะอยู่นี่ในคอมเมนต์
คอมเมนต์คอมเมนต์ไว้อ่า
นะไปดูได้ไม่รู้จะซื้ออะไรก็ฟังเราไปบ่นไปครับ ประมาณชั่วโมงสิบนาที
อ่า ฟังชั่วโมงฟังเรื่อยๆได้ครับขำ
นะ คือฟังเรื่อยๆอ่ะนะฟังไปขำๆว่าเอ้ยไม่รู้จะซื้ออะไร นะมีเยอะแยะเราก็เอาจากประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง
ๆอืม
แต่ว่า
ใช่ใช่ ส่วนมาก
ส่วนมากแล้วไม่ค่อยตรง
เออ
คืองงเหมือนกันคือประมาณ
คือคือ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ตรงอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่รู้ซื้ออะไร
จะตรงอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ตรงมันเหมือนกับ
ที่เราไม่ได้รีวิว
ใช่เราอาจจะเป็นการเล่นเราอาจจะไม่ได้เล่นแบบ
อ่า เออ
นั้นนะ
เออต่างคน
ผมเล่น support อะไรอย่างงี้นะมันก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อย
อืม อืม
เข้าใจว่าเอ้ย carry มันก็สวยนะอะไรอย่างงี้นะก็
อืม อ่า ก็แล้วแต่คนชอบครับเรื่องอย่างนี้
หลายคน ใช่ครับผม ก็ไปดูวิดีโอกันได้นะครับ ยาวๆไปนะครับ ถึงหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะครับเรานั่งอัดกัน
ครับ
หน้าไหม้เลย
เหนื่อยเลยอ่ะนะ
<laughs> หัวงอกเลยครับ ก็
อ่า
สำหรับใครที่แม้แต่ว่าดูวิดีโอของเราแล้วอาจจะรู้สึกว่า เออ
เออ
เราดูคนอื่นดีกว่าไหมนะคนอื่นซื้อได้กันนะเรามาดูได้เลยนะครับผมที่ประวัติการขายของเรา
ฉัน เออ แล้ว ประวัติการขาย อืมครับผม
ประวัติการขายของเราเนี่ยง่ายๆครับ เข้าไปที่เว็บเรานะครับผมจะอยู่ตรงนี้เนี่ย
อ่ะเรา ประวัติการขายตรงนี้เลย
อยู่บนอยู่ข้างๆตรงจ่ายเงินทูมันนี่นะครับผมคลิกเข้าไปคุณก็จะไปในหน้านี้เลย
อืม อื
เนาะหน้านี้ก็จะมีเหมือนกับ
ม
หน้าเทรดนะหน้าที่เราเทรดสินค้าให้กับลูกค้าจริงๆเราเก็บไว้เป็นประวัติการ
อืม
ขายมาอยู่แล้วเผื่อลูกค้ามาถามว่าลืมส่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเราก็จะเก็บเป็นหลักฐานเอาไว้คร่าวๆนะครับผมเอาชื่อออกทุกคนนะ
อืมอืม อ่าครับใช่ใช่
ไม่ต้องกังวลมันจะ delay ประมาณวันหนึ่งเพราะว่าเราต้องรอให้
ใช่ อ่า
ลูกค้าที่ไม่อยากให้ลงมาแจ้งเรามีเวลาหนึ่งวันมาแจ้งเราว่าเอ้ยไม่อยากให้ลงก็เราก็จะเอาออกให้
อืมอืม ครับ อืมใช่ก็เป็นความ
ส่วนตัวความเป็นส่วนตัวเขาอะนะนะเราก็เอามาลงเฉยๆแต่ว่าเราก็พยายามเซ็นเซอร์ชื่อออกแล้วแล้วก็
เป็นความส่วนส่วนตัวใช่เออ
ก็ลองดูกันได้ครับผมมีเยอะแยะไปหมดเลยนะแต่ส่วนใหญ่นี่สังเกตว่าจะเป็นชุดปลั๊กชุดดอชุด
อืม
จักรนอต
อืม
ชุด หมีใช่ไหมชุดหมีแล้วก็อะไรอะชุดเสือ
อืมใช่ คือ ใช่ใช่เสือขายดี
นะมิลาน่านะ เสือที่ขายดีนะไอ silver อะไร
ใช่เมื่อก่อนแพงมากเลย
ใช่ Sentinel อะไรสักอย่างเนี่ยครับ แล้วก็ชุดปลั๊กไส้แตก
ใช่
แล้วก็ชุดดอผ้าปิดปากใช่ไหมแล้วก็มีชุดจักรนอตที่มีดาบซามูไรอยู่ข้างหลังอ่ะ
ครับ อืม ใช่ใช่ครับ
เนาะ แล้วก็มีชุดหนึ่งจำไม่ได้น่าจะหมีมั้งหมีแพนด้านะนั่นก็จะขายดีเหมือนกันก็
อืม
นะลองมาดูกันได้ครับผม ถ้าอยากจะรู้ว่าคนอื่นเขาซื้ออะไรกันนะก็มาดูตรงนี้ได้
เขาซื้ออะไรกันเออ มาแอบดูได้ <chuckles> เออ
ใช่ครับผม
นะ
ก็สุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ซื้อทุกคนนะครับผมมีสิทธิ์ลุ้นรับ
ก็
courier พวกนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นโคโค่อซูมิเออร์ทอหรือว่าโทรี่จริงๆพวกนี้เนี่ยเราเป็น
อืม อืม
courier ตัวใหม่ล่าสุดสี่ตัวเลยที่เพิ่งจะออกมานะเราก็เอามาให้โหวตกัน
ใช่ใช่ครับ ครับ
นะเราก็ประกาศรางวัลประมาณวันที่เจ็ดมกราไม่ใช่ประมาณหรอกวันที่เจ็ดมกรานั่นแหละ
วันที่เจ็ดมกราครับ
นะก็คือให้มาโหวตกันเนี่ยครับคอมเมนต์กันได้เป็นเป็นแท็กนะครับผมว่าอยากได้อยากได้ตัวไหน
ว่าเอออยากได้อะไร
ถ้าเกิดตัวไหนได้โหวตเยอะสุดเราก็จะแจกตัวนั้นสำหรับคนที่ซื้อนะ
อืม ครับ
ก็ซื้อมากก็มีสิทธิ์มากนะครับผมแล้วก็ใครซื้อแล้วลืมมาโหวตก็รักษาสิทธิ์ด้วยนะครับผมมาโหวต
อืม อืม ครับผม
ไว้ด้วยนะ แต่ว่าแอดมินว่าจะแจกสองตัว
ได้ อ๋อ
นะผมว่าจะแจกสองตัวเลย เพราะว่าเอ่อเดือนนี้เนี่ยมันคนมันซื้อกันเยอะ
ใชๆๆ
พ่อคนซื้อกันเยอะเนี่ยโอกาสที่มันจะได้เนี่ยมันก็น้อยลง เราก็ไม่อยากจะให้มันน้อยเกินไป
ใช่ ใช่ ตัวหารเยอะก็ นะ เราก็ต้องเพิ่มตัว
ใช่เราก็กังวลว่าโอ้ยคนมันจะหมดกำลังใจอ่ะเดี๋ยวมันจะเศร้าเกินแบบสุ่มกันทีนึงสองสามร้อยคนสมมตินะเราก็ไม่รู้ถึงหรือเปล่านะสมมติสองสามร้อยคนอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ อืม
โอ้ตายเลยอ่ะมันจะได้ไหมความหวังมันสูญสิ้นแล้วนะเพราะงั้นเราก็เลยคิดว่าเราจะแจกสองตัวแล้วกันสำหรับตัวที่คนโหวตเยอะที่สุดสองอันดับแรก
ใช่ๆ อืม ครับ
เนาะอันนี้ก็สำหรับคนที่
ตามนั้นเลย ซื้อกับเรา
ซื้อกับเรานะครับผมคิดว่าจะแจกสองตัวนะแต่อาจจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไม่รู้อาจจะสี่แปด
โอเค อาครับ อาเดี๋ยว อ๋อ
โอ้ไม่ขนาดนั้นมั้ง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีครับผม
<laughs> น่าโอเค
โอเค
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ
อา ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ